กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย เมื่อนี้อยู่ลานถ้ำปู่นาคมาส่งปูขึ้นรถปูจะเดินทางไปบ้านลูกศิษย์ที่พัทยา สวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อจอ พ่อจอหนาวบ่ค่ะ
ครับโอ้หนาวหลายเมื่อคืนเนี่ยครับ
มอมันจะหนาวเย็นลงอีกเด้อ
ครับเออ ล้มล้มเอากระคักจนเมื่อยเองล้มกันไรเขาย้ำไหนวะลำนี้จากล้ม
พ่อจอดูแลสุขภาพเด้อค่ะ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่าพ่อหนุ่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อหนุ่ยสิไปไสค่ะมื้อนี้
ติดตามปู่นาค
อ๋อติดตามปู่นาคติดตามเพื่อได้เด้อ
ครับ
<laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
ครับสาธุ
หาส้มคลิปนำเด้อพ่อหนุ่ยเด้อ
ครับผม เดี๋ยวดู ติดตามตามตามถนน
<laughs> เบิ่ง
เขาได้หกตัวสิบอกทุกคน
ฝันได้หกตัวนายช้างมันกำลังทำงานเนาะค่ะนายช้างนี่เพิ่นฝันเด้ค่ะเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงผมยาวเพิ่นว่า ผู้หญิงผมยาว ผู้หญิงผมยาวอยู่ลานถ้ำมีไผนอ มีไผแดนอสิมีแต่แม่เท่าละนี่บีบม้อยผมตัวเนาะ ผู้หญิงผมยาว ไปก็ห้องไปติดต้นเงิน อ่าอัน โอ้ย โชคดีเลยเด้อค่ะเจอปูไปทักทายปูปูสิไปไสน้อมื้อนี้ปูคือแต่งโตรอแท้พี่น้องลูกนี่เคยเห็นบอเอาส้มสะกอนปูสวัสดีค่ะ
<laughs> สบายดีสบายดียายน้อยพารวยลักกี้พารวย
มึงปูคือรอแท้มื้อนี้ปูแต่งโตไปไสน้อคือเธอแท้
ให้แจ้งตัวดีจักมือเนี่ย
ปูสิไปไสคะ
ฮะ พากันเฮ็ดให้พากันเอากระดาษเฮ็ดหยังเฮ็ดไว้ถาปูเราลูกเอ้ยเฮ็ดเอารถ
อ่า
อ่า อ่าปู่ทำด้วยใจลูกทำเลยเอาไปแล้วก็คือจบตละ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อปูนี่เทได้มือนี่บ่แม่นสุดขาวได้อนี่ <laughs> ปูจะไปไสคะ
อ่า นักกีฬาเด้นักกีฬาเด้เด้อมือขับรถนี่ขับรถสติฮอดพัทยา อ่าวันนี้จะเดินทางไปที่เขาตะโลพัทยา อ่าไปบวงสรวงให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั้งคุณเด้อลูกอ่าพ่อยนภัสนะเป็นลูกศิษย์ลูกหามาตั้งแต่ถือเลขมาน้ำพอตั้งแต่สี่หาอธิษฐานจิตไปว่าถือเลขหนึ่งเจ็ดน้ำพอแล้วสิมนพอลงไปเหยียบเพื่อเหยียบซ่านเหยียบบ้านเหยียบซองนะ
อ๋อค่ะ
บังเอิญว่ามันบ่ได้ไปเถื่อมันค่าต่างๆเนาะ
อืมค่ะ
มานี่ก็เลิกสะดวกแล้วก็เลยสิลงเพชรในลูกเต้าขากลับก็จะวัดที่แวะที่วัดหลวงพ่อโสธรเราอ่าไปนิมนต์ปู่โสธรเอามาองค์หนึ่งมาไว้ร้านท่ามเฮา
ค่ะ อ๋อค่ะ
<coughs> นั่นละอ่าส่วนมือนี่ก็ เป็น ต้นกฐินสามัคคี
ค่ะไปชอบใจคะ
ให้เจตูเป็นตัวแทนพร้อมด้วยพี่น้องพ้องไปทั้งจองทุกคนนี่ละ
ค่ะ
ไปทางวัดป่าบูรพารามหรือวัดพระโต้งนะ
ค่ะ
ตั้งเข้าให้แล้วก็ผู้ใดอยากบริจาคยังไปจากเฮ็ดยังจากซอยผู้นาค มาทางได้ทางช่องต่างๆเนาะยายน้อยพารวยลักกี้พารวยนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ทางพูนพูนทางไปทางเจตูแล้วก็ลังประดับประดาเงินคำกำแก้วอยู่เมื่อนี้ก็
อ๋อค่ะ
ถ้ารอฟังว่ากลับมาปู่นาคจะได้ตัวเลขสวยๆมาฝากไหมจาก หลวงพ่อโสธรซึ่งปู่เคยถือสามตัวตรงๆนะ
อ๋อค่ะ นะ
ได้สามตัวตรงๆมาไปหาหลวงพ่อโสธรน่ะ
นะ
งวดนี้ก็เลยว่าสิไปขอเพิ่นสิไปนิมนต์พอเพิ่นมาอยู่น้ำ
อ๋
อ่าองค์ซึ่งปู่นาคอยากได้จากวัดจากว่าเพิ่นสั่น
อค่ะ อ๋อค่ะ
ในการรูปหล่อน่ะรูปหล่อต่างๆน่ะปู่นาคว่าไปเอาทั้ง ลานพระต่างๆเนาะ
อ๋อค่ะ
เอาญาติมันบ่แท้หรือจังได๋เขาก็บ่รู้จักล่ะแต่ว่า เขาสิไปเอาโยหันเพราะว่าความตั้งใจของปรารถนาของปู่นาคคือจะต้องไปเอากับที่
ค่ะ
งวดหน้าถ้าลานทำแตกอีกก็จะไปที่พิษณุโลก
อ๋อค่ะ
อ่าไปที่ละหม่องที่ละหม่องกันเด้อแม่น้อย
ค่ะค่ะ
เอาโชคดีโชคดีมีความสุขครับผมพี่น้องเบิร์ดเพลอ่พุ่น
คะ ปูเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
สาธุสาธุสาธุยายน้อยให้กันเด้อ
ค่ะปลอดภัยทั้งไปและกลับ
อืม
ค่ะไปไปเบิ่งต้นเงินที่ปูตั้งเข้าไว้เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจสิร่วมทำบุญ กฐินสามัคคีกับปู่นาคลานธรรมเนาะค่ะ เพิ่นสิทอดวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะที่วัด วัดป่าบุรพารามวัดหรือวัดพระอาจารย์โต่งเนาะค่ะ มาค่ะเฮาก็มาทำบุญน้ำปูนะยายน้อยก็สิทำคือกัน เนาะค่ะ เยอะค่ะมาทำบุญกับปู่เนาะค่ะ สมทบบุญ ทำบุญนี่ทำสะสมไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
ไม่นั่น วัดเดียวกับว่ากับวัดคุยให้วัด
สะสมบุญสะสมบุญเราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนาะค่ะเออค่ะสาธุ ขอกุศลผลบุญจงส่งไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีอุปการะทุกท่านรวมทั้งเทวดาประจำตัวข้าพเจ้านางสุวรรณาหอ ขอให้ท่านเหล่านี้จงได้รับผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญกฐินในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ เด้อค่ะพี่น้อง มาทำบุญกฐินนำกัน โมทนาเด้อจ้าค่ะ สาธุ เอาไปส่งปูขึ้นรถซะก่อนเฮาจังเมื่อ โบกมือบายบาย ขอให้ปู่นาคและคณะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางและตลอดการเดินทางเนาะพี่น้อง เออค่ะ อันนี้น้องกุมาร วันนี้น้องกุมารกินอะไรคะ วันนี้น้องกุมาร
เอาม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 าเอามามาแต่งซะก่อนเดี๋ยว
น้องกุมารกินนมเปรี้ยว กินนมเปรี้ยวน้องกุมารไม่ชอบน้ำโค้กแล้ว อืมแม่น้อยมามือรุ่นแม่น้อยซื้อน้ำโค้กมาหา หาเด้อน้องกุมารนำโชค วันนี้แม่น้อยไปทำข่าวหลายที่ ไม่ได้ซื้อกลับมา ไม่เคยลืมน้องกุมารเลย จะได้เห็นเป็นเลขตัวใด กะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาผู้ใดเห็นเป็นเลขตัวใด น้องกุมารนำโชค นำโชคนำชัย นำความร่ำรวยนำบุญกุศล นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ลานธรรมมาสู่ทุกผู้ทุกนาม เอฟจียายน้อยนำเด้อจ้ะค่ะ ปู่นาคจะไปบ้านลูกศิษย์อยู่พัทยา ไปทำพิธีเปิดภูมิเจ้าที่ บวงสรวงนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจใจปู่ทำพิธีต่างๆให้ก็ขอเชิญเด้อค่ะเช่นวันพระปู่ก็จะสวด เสริมดวงเสริมชะตาราศี โชคลาภ เพิ่นจะสวดให้อย่างคักเลยค่ะพี่น้องท่านใดสนใจ เขียนชื่อนามสกุลรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าของ ส่งมาหาแม่น้อยก็ได้เอาขึ้นไปใส่ไหน้ำปูปูสวดให้ทุกวันพระ สวดให้เราประสบความสำเร็จความร่ำรวย เสริมดวงชะตาราศีเสริมโชคเสริมลาภเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งที่เรามองไม่เห็นสวัสดีค่ะแม่อ้อย
สวัสดีค่ะ
แม่อ้อยบ้านเฮาเก้าสี่เด้อค่ะนี่
สวัสดีค่ะ ค่ะมาเก็บตัวเงิน
ค่ะโมทนาบุญน้ำแม่อ้อยค่ะ
เออ เดี๋ยวก็ขอเป็นบุญบารมีที่นี่ขอพรเด้อ
ค่ะ ต้นกฐินต้นนี้ต้นเงินต้นนี้เป็นต้นเงินกฐินสามัคคีจะไปทอดที่วัดพระโต้ง วัดพระอาจารย์โต้งเนาะค่ะวัดบูรพาราม เพิ่นชื่อวัดป่าหรือวัดบูรพารามซื่อๆฮือแม่อ้อย
หอยไปอีกก่อน หอยเขียนไปเงินหยังก็เป็นเงินคือเก่าอีกอะ ไปเลย แล้วก็ไปยังเอาใส่อีก ไปลอยก็ใส่ไปเขียวก็ใส่เอาได้มาลอยล้านพันล้าน
สาธุ
เนาะ
ค่ะสาธุเด้อพี่น้องเด้อ
ไปตลอดละปะทะตูเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ปะเฮาไปส่งอันคณะอ่าคณะอันบ้านเฮาเก้าสี่
โอ้ย
คณะแม่อ้อยเดินทาง เพิ่นว่าเห็นตัวเลขน้องกุมารได้แม่อ้อย
ใส่ล่ะ
เห็นอยู่หน้าผากว่าซั่น
จีเอาเอามาเบิ่งกุมารเอ
แม่อ้อยเบิ่ง้ดูแม่อ้อยเห็นบ่แม่อ้อยเห็นเป็นตัวใด
ยให้โชคให้ลาภเด้อกุมารเอ้ย มันสักไส้เอ้ยมันไปพัทยาเด้อ
อืม
เอ้ยกุมารสักไส้ก็จะให้โชคให้ลาภ
โอ้ยกล้องเต็มแล้วบัดนี้บ่ได้ลบออก อืม เออค่ะพี่น้องไปส่งปูขึ้นรถนะคะพี่น้อง ปู่นาคจะเดินทาง ไปพัทยา อืม <laughs> ปู่นาคขับรถเองเลยเด้อค่ะพี่น้อง อืมค่ะ เออ นะ ปู่นาคขับรถเอง ดูแลรักษารถเองพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs>
ติดตามทำข่าวปู่นาคเอาซ้ำนี่ก็พอใจละค่ะ
ครับผมครับผมแน่นอนมีโอกาสไปเรียนน้ำกันเนาะยายนา
อ่า จ้า ต้องมีโอกาสแม่ปู่
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน <laughs>
<laughs> น้องเพลงกะมวนเนาะพี่น้องสวดมนต์กะมวนสวดมนต์กะเก่ง บอกเลขกะแม่นเนาะค่ะ โอ้ยเนี่ยค่ะทะเบียนรถปูน่ะ ทะเบียนรถขั้นที่ปูสิเดินทางเด้อจ้าค่ะพี่น้อง
ไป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 เพราะว่าผมบอกคุณละ
อื้อหือ
ผ่าเช็ดรถ
<laughs> เฮาสิส่งปูให้ปูล้อหมุนเดินทางปลอดภัยพี่น้อง อืมค่ะ ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ กระเจมใจครับรถเป็นบ่
บ่บ่ครับ
<laughs> อันนี้คณะเดินทางค่ะคณะเดินทาง คณะเดินทาง
เอาเช็ดไปได้สามสี่ก่อนก็ได้เอาไปแพ็คแพ็คเอาไปแพ็คแพ็คน้อย
อืมนี่แม่คู่กับไปเด้อค่ะแม่คู่กับไป อืม จะไปไหนคะจะไปไหน
ไปพัทยาค่ะ
เอ้ยไปไหนคะนี่ไปไหนคะ
แพ็คไปแพ็คเดียวก็พอแล้วก็เพชรได้ เดียวก็พอลูกแพ็คเดียวก็พอ เดียวก็พอ
เออค่ะ อืม เออค่ะ
กูดีมันก็ได้ เขาจะ
เออค่ะเดี๋ยวปูปูขับรถเองเด้อพี่น้อง
อันนี้รักษาไว้เด้อก็คือเป็นอาจารย์ อาจารย์กลับมาเป็นของเรา ครับ
ผมไม่รู้อย่างนี้เนาะ
เออ
ที่เราผมก็จะไปเรื่องยังไง
ไม่เห็นยิ้มเลยไม่อยากไปเหรอคะ <laughs> ไม่อยากไป เอ้ยสิตนคนไม่อยากไปได้บาทนี่ ไปไหนจ้าสาวแหล่
ไป พัทยาค่ะ ไปพัทยาค่ะ
<laughs> บ่ยานได้ผัวฝรั่งมาบ่ะ
หมอพยัน
<laughs>
ยันแต่บ่ได้
ย่านแต่บ่ได้แม่นบ่ <laughs> เด้อกับผู้ขับรถเองมึงก็นะ อืม ป้าเสบียงผู้ใดนี่มันกระดอกกระเดือแท้นี่
เพียงกระเทียมใช้ใจเกินล้าน
<laughs> กินจุบกินเจี๊ยบปานผู้ยิ่งเลยมึงเสบียงกระเสมใจด้วยนี่
เออ
อ่าแม่ครูก็ไปเดินทางปลอดภัยนะคะแม่ครู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาสามตัวมาฝากลูกด้วยนะ
ค่ะ
ลืมหยังนี่ลืมหยังนี่ลืมหยังนี่บ้านเจ้า
เอาเจ้าว่าไปติ
ไม่ได้ไปจ้า
เอาคนละว่ามันสิไปแล้วข่อยก็คนละว่า
สามมือพ่อใหญ่บ่มีหมู
เอาคุยเอา
โอ้ย
เขาเจ้าไปเกี่ยวเขาแม่ครู
บอก
บ่มีผู้มาเป็นหมูแล้ว
โอ้ยสารว่ามันสิไปรับกัน
อ๋ออยากไปคือยังไง เกี่ยวข้าวไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนพ่อใหญ่ จังหวะนี้แล้วทรงทรงคือรถ
นี่แหละบ่
อื
ไปเดี๋ยวแล้วแหละ
ม
ไม่แค่นี้บ่
อื
ไปแล้วนะแม่น้อย
ม อาจจะเดินทางปลอดภัยนะคะพรพารวย อืม
ไปแล้วครับ
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะเกษมชัยใจกันร้อย โอ้ยไปเกือบครบคณะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะแม่ครูมานี่จะปิดให้อ่าแม่ครูนั่งเลยเดี๋ยวปิดให้
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าบายบายนะทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ อ่า ปู่อายตนะคุ้มครองทุกคนให้เดินทางปลอดภัยนะคะทั้งไปและกลับ เด้อค่ะพี่น้อง คอยติดตามเด้อปู่ไปยโสธร ปู่สิมีตัวดีตัวหมานมาฝากบ้านเฮาเก้าสี่ก็ไป ไปกันหมดเลย บ้านเฮาเก้าสี่ นะ ไปรถตู้สองคันค่ะ เป้าหมายพัทยา นี่ ปูไปแล้ว
จอบแม่งาม
อืม
มาจากซ้ายวันนี้เนาะไม่ว่า
อ่า
แต่งอะไรงามเนาะ
เย้ บายบายเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคร
เดินทางปลอดัภัยค่ะ
บ กลับมาลังกี่เศษก็รีบกลับมาลานธรรม
ไปพัทยา
สองจะรอ
บวงสรวงบ้านลูกศิษย์แล้วก็กลับคืนมา วัดหลวงพ่อโสธร ถ้าค่อยติดตามเด้อปู่บอกปู่สิมีตัวดีมาฝาก เราก็รอชมตอนต่อไปนะคะพี่น้องสุดท้ายนี้ยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องแนวทางเลขปู่นาคตอนนี้ก็ยังบ่เปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้อง ไว้ไปสรุปคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะสุดท้ายยายน้อยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ให้ยายน้อยพารวยเด้อติดตามได้ทางช่อง YouTube กราบสวัสดีค่ะ ปู่อายตนะ